สวัสดีค่ะ อิม พชร สูงเด่นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็ทำงานสื่อสารเป็นหลักค่ะ ไม่ได้อยากจำกัดว่าทำงานเขียนอย่างเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวก็คุยกันต่อไปเนาะว่าทำไมถึงแบบไม่ได้จำกัด งานเขียนมันคือแบบหนึ่งในรูปแบบหนึ่งที่เราใช้ในการสื่อสาร แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด จริงๆเราว่าคนที่แบบต้องให้เครดิตมากๆคืออาจารย์เราครูเราเนี่ยเป็นครูคนต่างชาติคนแรก ตอนนั้นคือเขาก็ให้แบบมีแค่เขียน essay ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยว่าแบบโตขึ้นอยากทำอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร ซึ่งเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันความเป็นเด็กเนาะเขาก็เหมือนแบบให้ให้ให้แบบให้เขียนเป็น free writing ไปอะไรเงี้ยแล้วว่าการเขียนครั้งนั้นพอมองย้อนกลับไปอ่านก็เออน่าสนใจว่าณตอนเด็กอะเราเราตอบด้วยคำถามนี้ ตอนเด็กอะคำถามที่เราเจอส่วนใหญ่ก็คือแบบโตขึ้นอยากเป็นอะไรเนาะซึ่งเราก็ถูกคำถามนี้มาตั้งแต่แบบตั้งแต่เข้าประถมอะไรเงี้ยแล้วมันก็เด็กมันจะเป็นอะไรได้นอกจากอาชีพที่มันมีอยู่ แต่ว่าพอ essay ครั้งนั้นของครูที่ถามว่าเราอยากทำอะไรเราชอบทำอะไรอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบคำตอบเราไม่ใช่แบบ to be อะแต่ว่า to do อะเราว่า be มันมีความแบบ static อะมันมีความนิ่งอะมันมีความจะต้องเป็นสิ่งนี้แล้วมันกำหนดมัน fix คือเวลาถามว่าเราจะเป็นอะไรมันเหมือนมันต้องคิดเยอะอะเพราะว่ามันดูไม่ใช่สภาวะปัจจุบันอะอยากเป็นอะไรนึกออกปะเราจะไปตอบแทนตัวเราเองในอนาคตมันยาก แต่ถ้าแบบคำว่าทำอะเราว่ามันมีความลื่นไหลอะ แล้วก็มันมีความเป็นแบบมันเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นของเรามากกว่าอะไรเงี้ยถ้าจะตอบว่าแบบเราชอบทำอะไรอะมันตอบณเราตอนนี้ได้เลยว่าณตอนนี้คือนี่คือสิ่งที่เราชอบทำแล้วเราแบบขยายมากๆว่าแบบณตอนนี้ด้วยนะซึ่งไม่ได้แปลว่าในอนาคตมันอาจจะต้องเป็นแบบสิ่งนี้เสมอไปแต่ณตอนนี้แบบฉันชอบทำสิ่งนี้ ถามว่าการลองมีความสำคัญยังไง การลองมีความสำคัญส่วนหนึ่ง แต่ attitude ของการลองที่แบบว่าไม่ต้องแบบคาดหวังว่ามันจะต้องมีอะไรออกมา มันจะทำให้เราเบา แล้วความเบาอ่ะมันจะทำให้เราเหมือนแบบแตะกับสิ่งที่มันเป็นเราเองได้อย่างแท้จริงมากขึ้นอ่ะ อย่างที่บอกนะว่าการสื่อสารมันมีหลายรูปแบบ ฉะนั้นแบบตัวถ้ามันเป็น hard skill อะเราว่าก็ขึ้นอยู่กับ format ของการสื่อสารว่าคุณใช้โหมดของการสื่อสารอันไหนอะเป็นตัวหลัก เช่น ถ้าสมมุติว่างานเขียนอะไรอย่างเงี้ยทักษะหลักแน่นอนก็คือการที่แบบว่าจับประเด็นจับใจความให้ได้เนาะ ถ้าอย่างทีมงานอย่างเงี้ยมีทักษะของด้านการเล่าเรื่องผ่านวิดีโอ ฉะนั้นทักษะที่คุณต้องมีเป็น hard skill ก็คือการถ่ายแล้วก็การตัดต่อวิดีโอให้ได้ ฉะนั้นแบบอาจจะต้องลองถามตัวเองว่าเออ format ไหนที่เราสนใจอะไรเงี้ย ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าอุ้ยเลือก format นี้แล้วต้องแบบยึดติดกับ format นี้เสมอไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะค้นหาใน format อื่นที่มันไปไกลกว่าการเขียนมากขึ้นเหมือนกัน ส่วน soft skill อื่นๆเราว่างานสื่อสารหลักๆ คือต้องเป็นคนที่แบบ กลับไปเรื่องความสนใจอ่ะมันต้องมีความสนใจของเรื่องของคนที่เขากำลังเล่าให้เราฟัง หรือว่าเรื่องที่เรากำลังจะเล่าอย่างแท้จริง เพราะว่าเรารู้สึกจริงๆว่ามันเป็นงานที่มันแบบมันมันคัดค้านกับตัวตนไม่ได้เลย คือถ้าจะสื่อสารอะไรแล้วแบบมันมันไม่สอดคล้องกับความเชื่อของเราอ่ะมันจะเป็นการสอดมันจะเป็นการสื่อสารที่มันแบบบิดเบี้ยวอ่ะ soft skill หลักๆ คือเราว่ามีความสนใจแล้วก็เชื่อในนั้นของมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการ จับประเด็นจับใจความเนาะจริงๆ อันนี้ต้องยกเครดิตให้แบบพี่อ๋องวุฒิชัยแล้วก็พี่หนุ่มโตมรที่เขาก็บอกว่ามันเหมือนเป็นการแบบมองเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองเรื่องใหญ่อะเราต้องเห็นมิติของแบบ story เล็กๆที่อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็แบบ interpersonal skill ต่างๆ เพราะว่ามันเป็นงานที่มันทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะ เพราะว่ามันมีความเป็นชีวิตมากๆอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไปแตะกับเรื่องเล่าที่มันเป็นชีวิตคนเยอะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนคุณได้แบบ วี ไอ พี pass อะ <laughs> ในการไปแบบถามเรื่องของคนในการไปไปสืบค้นเรื่องราวชีวิตของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าพูดจริงๆ เราในฐานะแบบคนแปลกหน้า บางทีถ้าเราไม่ได้มีแบบความเป็นนักสื่อสารนะ ใครจะมาเล่าเรื่องแบบเปิดบทเรียนให้เราขนาดนั้น ฉะนั้นเอาจริงๆมันเหมือนกับเป็นงานที่แบบคุณได้รับบทเรียนตลอดเวลาที่คุณทำงานสิ่งนี้อะไรเงี้ย ฉะนั้นมันเลยมีความเป็น sense ของมันมีชีวิตชีวามากๆ แล้วมันก็ทำให้เราเติบโตในความหมายที่ว่ามันข้างในมันมันมันค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ จากความคิดของคนอื่นที่มากระทบเราอะไรเงี้ย Input สำคัญพอๆกับ Output เนาะถ้าเป็นข้อแรกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือต้องสนใจใคร่รู้ให้เยอะ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีการแบบเสพให้เยอะด้วยอะไรเงี้ยหนังสือหรือว่าติดตามข่าวสารอะไรต่างๆ แต่มันจะเป็นเส้นบางๆมาก เพราะว่าบางทีแบบสนใจคนอื่นอย่างอื่นมากอะเสียงข้างในเราจะหาย ฉะนั้นมันเหมือนมันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างแบบรับให้เยอะ แต่คุณต้องชัดเจนกับเสียงข้างในตัวเองมากๆ ว่าเฮ้ย แต่ประเด็นจริงๆ ที่เราต้องการจะสื่อสารนะมันคืออะไร เพราะว่าตอนนี้มันแบบคอนเทนต์มัน overload มากอะมันมีประโยคนี้เยอะเนาะว่าใครๆก็เป็น content creator ได้ ฉะนั้นถ้าแบบคุณจะสื่อสารทุกเรื่องที่ทุกคนพูดกันอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้แปลว่าคุณพูดไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณจะพูดอะทำยังไงที่เรื่องที่คุณรับมามันมีความแบบ internalize และเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนคุณเองอะสมมุติว่ามันมีเทรนด์มีข่าวอะไรบางอย่าง ถ้าคุณแค่เล่ามา คุณก็จะไม่ต่างจะเป็นแบบ reporter ที่เล่าแบบ information ออกไปเนาะ ซึ่งจริงๆเขาก็หาข้อมูลพวกนั้นได้อยู่แล้วทำไมเราจะต้องเป็นแบบอีกหนึ่งคนที่พูดเรื่องนั้น แต่ว่าถ้ามันมีการตกตะกอนภายในกับคุณนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ผสมผสานกับเรื่องเล่าอื่นที่คุณมีอยู่ในตัว ผ่านแบบ mindset มุมมองชีวิตคุณหรืออะไรก็ตามแต่ มันจะทำให้เรื่องเราว่าเรื่องนั้นนะมันจะมีความสดใหม่มากขึ้น และที่สำคัญคือแบบ audience เราก็จะได้ฟังเรื่องที่มันมีความมีความใหม่ แล้วก็มีมิติที่มันลึกซึ้งขึ้น ถ้าเรา copy น้ำเสียงคนอื่น เราทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดีสักพักอะมันจะล้า มันจะรู้สึกเหมือนเราต้องแบบ เออ มันต้องไล่ตามตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าคุณทำด้วยอะไรที่มันมันเป็นคำว่าเป็นตัวเองทำอะไรที่มันแบบนี่คือโจทย์ของฉัน นี่คือ agenda ของฉัน นี่คือเรื่องที่ฉันอยากเล่าจริงๆอะให้ตายยังไงอะ มีงานหรือไม่มีงานอะคุณก็จะทำสิ่งนี้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นเนื้อเป็นตัวคุณอะอืมฉะนั้นมันเป็นการยืนระยะไม่ใช่แค่กับงานอะแต่กับแบบตัวคุณเองอะ คือมันจะมีบางวันที่มันจะเหนื่อยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราจะไปด้วย energy แบบครึ่งหนึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันมันไม่แฟร์ทั้งกับแบบคนที่อยู่ตรงหน้าเรา แล้วก็คนที่เราจะเล่าเรื่องต่อไปอะไรเงี้ย ฉะนั้นสิ่งที่อยากบอกกับตัวเองคือ เราอยากจะตั้งใจ ให้แล้วก็เล่าได้มากแล้วก็เต็มที่เท่ากับที่เราได้รับมาอะไรเงี้ย ฉะนั้นในวันที่เหนื่อยก็อยากจะขอให้แบบเคารพ กับคนที่อยู่ตรงหน้าเรา แล้วก็คนที่เราจะเล่าเรื่องต่อไปตลอดเวลา